ข้างหน้าครับนี่ตลาดขายของป่าริมทางครับเบิ่งก่อนหน้ามีอย่างขายที่นอนี่ เป็นบรรยากาศซับป่าซับเขาเอาเครื่องเอาของมาขายนะครับนี่ ป้าถูกเป็นแต่หน่อไม้ไหมหน่อขมมาเลย โอ้ โอ้พี่น้องครับบรรยากาศตลาดขายของป่าริมทางครับหน่อไม้ครับหน่อขมนะครับหลายขนาดนี้ไหม ครับมีแต่หน่อไม้ไหมคุณ แนวกินแนวแซ่บของพี่น้อง ชาวซำเหนือนี่ หน่อไม้เมืองลาว โอ้บรรยากาศครับครับครับ โอ้ก็มีนี่ หน่อขมบ่แม่นี่ แม่นี่แม่หน่อขมบ่นี่
นอกคงเลย
5,000
หน่อขมบ่
โอ้บ่ฮู้ว่ะ
บ่ฮู้เนาะโอ้กระหอกก็มี
คนละบุคคลละบ่ฮู้เลยเด้อ
ตัวไหนกระหอกนี่
ที่5,000
ฮะ 15,000 นี่กระหอกนี่เนาะ
จ้าง
กระจ้วง กระจ้วงพี่น้องเอ้ยเพิ่นขาย 15,000 กีบตัวนี้55 บาทกันไทย กระจ้วง
ต้องหมดนั่น
โอ้กระจ้วงครับ
ก็จีนี่นั่นนะ
ของป่าของแซ่บ
ได้แล้วค่ะ ที่ทำได้
อาศัยแม่5,000น่ะ
5,000 กีบเนาะหน่อไม้เนาะ นะครับนอกผมมันขายกองละ 5,000 กีบ บรรยากาศนะครับ
เก่าพัน
มีหน่อไม้แล้วก็บักแตงครับนี่ บักแตงโม่บักแตงให้โอ้กินข้าวจะแซ่บเนาะกินกับหยังเนาะ
พัก
ซุปผักเนาะ แนวแซ่บของชาวซำเหนือพี่น้องซุปผักกับแจ่วเนาะ โอ้บักแตงก็มีครับบักแตงก็มีพวกไข่ไก่ บรรยากาศคนนะครับ แล้วขายเครื่องขายของริมทางกันนะเนี่ย ผู้สาวซำเหนือขายบักแตงครับเบิ่งก่อนนะ โอ้สบายดี อันนี้บักแตงยังไม่ขายนี่
มาแตมคู่
บักแตงปลูกขายไหนนี่ฮะ
อะไร
ขายไหนนี่ขายนะ
ขายโล5,000
โล 5,000 กีบเนาะ
เออเอาวะ
เอาเนี่ยโลหนึ่ง ซีมักแตงในผู้สาว ซำเหนือนะครับคือสิแซ่บคักนี่ แม่ค้าก็งามมักแตงก็งามเนาะ
2โลซะแม่
<laughs>
ก็ถูกเนาะ ถูกเตะ
มักแตงซำเหนือ 5,000 กีบเนาะ
เลย2 โลสมออันนี้โล
โลเดียวมันนัก
เสีย
ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดขายของป่าริมทางทางที่จะไปเมืองเวียงไซครับห่างจากตัวเมืองซำเหนือประมาณ13 กิโลเมตรครับก็จะมีตลาดของป่าของน้องชนเผ่าม้งครับเอาเครื่องเอาของมาขายนะครับนี่ ของป่าของแซ่บของเพื่อนครับหน่อไม้ครับ หน่อไม้เมืองลาว กระจ้วงนี่ บรรยากาศนะครับ ใช้ได้กล่องละ 5,000 ในซื้อซอยนี่นาง
ไม่ก็ริม
กองได้นี่ฮะ
ก็5,000
เอาในกล่องหนึ่ง
จง ก็
เลยเอาเนี่ย
มูนะมูกูชิบหายแล้วก็ดาบเลสดาบ
เอาเนี่ยผู้สาวกล่องหนึ่งเอาตัวนี้เด้อแซ่บบ่นี่แซ่บบ่
ปากกาด้วย
ขมบ่ขมบ่ ขมบ่อันนี้
ผม
บ่ขมเนาะเอากล่องหนึ่งกล่องหนึ่ง ซื้อดอกไม้ใส่ผู้สาวซำเหนือครับ นอกคมหาไม่ได้ใส่นาง ที่ป้าได้ฮะหาไม่ใส่
เดี๋ยวจะให้ข้อเลยบอก
หากันก่อนเด้อหากันก่อน พันกี่บ่ได้บ่
บอก
ฮะไปยังคือบ่ได้ อะ ครบบ่
ตัว
ครบบ่หรือบ่ครบ
บุคคล
ฮะ บ่ครบเพิ่นว่าโอ้
ตัว
พี่น้องครับได้เลยครับพี่น้องกินแนวแซ่บนะนี่มีหน่อไม้ครับมักแตงให้ครับ บรรยากาศบนสาวครับมักแตงพี่น้องเอ้ย สาวท้องครับ สาวท้องอ่อนๆนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเส้นทางที่จะไปเมืองเวียงไซครับซึ่งเป็นบ่อนท่องเที่ยว ที่สำคัญอีกบ่อนหนึ่งของพี่น้องชาว ซำเหนือครับจะไปเที่ยวถ้ำพี่น้องเอ้ย ก็จะมีทั้งร้านค้าร้านขายหน่อไม้ขายมักแตงครับตลาดของป่าริมทางนะ เฮือนพักลักเก้าหัวคั่งอันนี้ครับบรรยากาศนะ9 โมง 10 โมงครับอากาศยังเย็นอยู่ครับตอนนี้ครับ เมฆหมอกครับปกคลุมภูเขาบางๆครับ อากาศดีขนาดไหม ครับบรรยากาศไม่ใหญ่เป็นอยู่ข้างหน้าครับ ข้างหน้าห้องน้ำนะครับ เตรียมตัวที่เห็นหน้าได้หน้าปังหน้าเข้านะ เวียงไซเหลือ18 กิโล บ้านหัวคังนี่ บรรยากาศทุ่งนาป่าเขาครับ บ้านหัวคังเมืองซำเหนือแขวงหัวพันครับนี่ โอ้แม่ใหญ่เฮ็ดหยังขายเนาะนี่เราไม่ขายครับ อันนี้คือหมู่บ้านหัวคังครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองซำเหนือประมาณ13กิโล14กิโลมาเนี่ยนะ หมู่บ้านสวนเผ่าครับ หมู่บ้านซาวป่าซาวเขาครับ อันนี้เป็นร้านค้าครับนี่ ร้านค้าริมทาง ขายพวกขนมนมเนยครับ โอ้ใหญ่ๆลูกครับ พากันไปทางไหนน้อนี่ บรรยากาศ ผู้หญิงชนเผ่าม้งครับเขาจะอุ้มลูกมาข้างหลังไปย่างไปเฮ็ดเวียกกันนะครับ รถขายปักแตงโมใหญ่ครับอันนี้ เต็มรถแตงโมนะ โอ้พี่น้องครับ มาบริยามนะครับนี่ตลาดขายของริมทางนะนี่ นี่แตงโมร้านหนึ่งครับตอนนี้ ร้านขายกระหล่ำขายน้ำมัน นะครับ ร้านขายเครื่องขายของครับ ทางซ้ายมือคือร้านขายกระต่ายกับผงนกร้านนี้นะนี่ บรรยากาศพี่น้องครับ อากาศเย็นขนาด อันนี้คือร้านซ่อมแปลงรถจักรครับนี่มอเตอร์ไซค์ครับรถจักรนะ โอ้พี่น้องครับอากาศเย็นนะครับขึ้นภูเขานี่โค้งหักศอกกันนี่ ป้าเถอะพี่น้องวิวงามหน้านี่แม่นี่ ครับ บรรยากาศวิวระหว่างทางครับธรรมชาติงามมากพี่น้องนี่ นี่ครับจุดชมวิวครับนี่ คุณนะครับเมฆไหลถึงภูเขานะครับนี่ ถ้าขนาดบรรยากาศ 10:30 นนี่ครับนี่ ยังมีทะเลหมอกยังมีเมฆให้เขาเบิ่งนะ แสดงว่าซำเหนือนี่ครับมายามใดก็งามครับ ขึ้นมายอดภูเขานี่ครับแห้งงามครับแห้งหนาวครับ เลี้ยวซ้ายไปภูจอมกุ๊บตรงไปเวียงไซครับ ตรงไปเมืองเวียงไซ บรรยากาศเส้นทางครับเป็นทางอยู่พระคังเหวด้วยนี่บนนี้นะสูงขนาดนี้ มายามฝนคือสิคักครับนี่ ร้านค้าของขายคือสิเต็มบนนี้นะนี่ บรรยากาศครับพี่น้อง ระหว่างทางครับเก็บให้เบิ่งนี่ ป้าถูกพี่น้อง สูงขนาดไหม เมืองเวียงไซยินดีต้อนรับ พอแล้วครับเจโตเมืองเวียงไซนะ ทางค่อนข้างที่จะสูงชันครับ ทางลงเขานะครับ ต้องใช้เกียร์ต่ำในการขี่ได้ ข้างหน้าครับโค้งหักศอกครับ โค้งหักศอก ฟ้าสวยเนาะอากาศหนาวขนาด สำหรับเส้นทางจากตัวเมืองซำเหนือมายังเมืองเวียงไซเนาะ ทางก็ถือว่าสะดวกสบายครับ เป็นทางลาดยางนะครับขึ้นเขาลงเขามีโค้งหักศอกเนี่ยเป็นธรรมดาครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่เมืองเวียงไซมรดกแห่งชาติบอนเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นถ้ำครับบอนนี้นะ บรรยากาศการเดินทางมาเที่ยวซำเหนือครับ ขี่รถมอไซค์เลาะเที่ยวตามเมืองต่างๆนะครับ ธรรมชาติถึงป่าเขาตลาดริมทางครับแล้วก็ไปเที่ยวถ้ำครับ ถ้ำสมัยสงครามตะกี้นะครับเวียงไซอีก15 กิโล ป้าโถพี่น้อง โอ้ ครับบรรยากาศทางลงเขาพี่น้องข้างหน้ามีเฮือนคนแล้วก็มีทุ่งนาอย่างสวยงามเลยครับวิวงามขนาดนี้ ธรรมชาติเมืองลาวครับ พักรถจุดชมวิวนะบทนี้ ทางลงเขาไปยังเมืองเวียงไซ ทางลาดชันแล้วก็มีโค้งหักศอกครับแล้วก็มีเหวทางข้างขวามือนะ แต่ย่านแห้งไหม จากขึ้นมาจะถ่ายดิ เอาโดนถ่ายเลยดิคนนี้งามขนาด